ท่านอาจารย์ครับนี่อะไรครับ
อิน
อินนะฮะ เป็นรูปคนหันหน้าเข้าหากันกอดกันกอดกันนะ
คนกอดกัน หญิงผู้ชาย
เก่งผู้หญิงผู้ชายนะครับทำมาจากเขี้ยวหมูตันเอ๊ะตอนนั้นที่เราทำก็คือเป็น
ทำจากเขี้ยวหมูตัน ปู่เหมือนกันเขี้ยวหมูตัน
ปูเหมือนกัน
ได้มาคู่หนึ่ง
ทำ คู่หนึ่งนะครับก็ทำเป็นเขี้ยวหมูตันอันนี้ประสบการณ์หรือว่าความนิยมหรือว่าของ
คือเขี้ยวหมูตันน่ะคือท่านเป็นของที่แคล้วคลาด
เป็นยังไงครับอานุภาพ แคล้วคลาดป้องกันนะครับ
ป้องกันอยู่แล้ว เราทำอินขึ้นมาให้เป็นเพิ่มเสน่ห์ด้วย
เพิ่มเสน่ห์นอกจากป้องกันก็จะเป็นเสน่ห์ใช่ไหมครับ
ใช่ค้าขายติดต่อธุรกิจเจรจาสำเร็จ
ค้าขายดี ก็เมื่อวานผมก็พกไปนะของอาจารย์อ่ะโอเคนะชื่นมื่นนะ ก็รู้สึกว่าชื่นมื่นนะครับลูกค้าค่อนข้างจะชื่นมื่นมาก แล้วเป็น smooth กันเลยนะมากดีมากๆเลย
ฉันเขี้ยวหมูตันนั้นเป็นของใกล้เสียในตัวอยู่แล้วไงของอาถรรพ์อยู่แล้ว
มีอาถรรพ์เนาะ
ตัวอยู่แล้ว
แก้อาถรรพ์กันคุณไสยภูตผีปีศาจเนาะ
ใช่
แต่ว่านี่เราทำเพิ่มความว่าเสน่ห์นะมีแต่คนรักคนเมตตาใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่มเข้าไปด้วย
อาจารย์ทำเยอะไหมครับ
มีชิ้นเดียวอ่ะ
มีชิ้นเดียวนะครับ
คือได้เราได้เขี้ยวมาคู่หนึ่ง
นี่ครับผมจะให้ดูนะจะให้ทุกท่านดูนะ
พร้อมกับปู่
พร้อมกับปู่นะครับนี่ก็คือคู่นี้นะ
คู่หนึ่ง ถูกไง
ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่คนรักคนเมตตานะ ของอาจารย์เสือหมื่นอังสอนนะครับ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังนะครับรู้จักกันในชาวต่างประเทศนะครับผมการันตีได้นะครับในเรื่องนี้นะเพราะว่าสัมผัสกับอาจารย์มา5ปีเนี่ยรู้สึกหลายๆอย่างนะครับนะฮะเชื่อถือได้ 100% นะครับ